สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรล่างทานโทษ สูตรวิ่งบนมาแบ่งปันกันนะคะ มีคอมเมนต์เข้ามาบอกขอตัวเดียวบนด้วยนะคะ สูตรนี้ขอให้เป็นสูตรที่1นะคะ <coughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ใดมีเวลาว่างเตรียมปากกาดินสอนะคะ ช่วยผู้คำนวณบวกด้วย บวกได้หลายตัว เดี๋ยวผู้คำนวณบวกผิดอีก แล้วก็สำหรับผู้ที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ บอกขอหลัก10บนนะคะ ที่เมื่องวดที่ผ่านมานะคะ ให้ไว้คือ3และ4นะคะ ท่าน ผู้คำนวณนะคะจำได้ว่าผู้คำนวณลงให้แล้วนะคะ แล้วก็ไปดูสูตรว่าเราลงไปหรือยังนะคะ ลงแล้วนะคะ ถ้าท่านเข้ามาดูสูตรวิ่งบนนี้นะคะ ท่าน ย้อนดูวิดีโอของผู้คำนวณนะคะ ลงให้แล้วจริงๆนะคะ สำหรับสูตร10บนเดินต่อ นะคะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรนี้ไปด้วยกันดีกว่านะคะ ช่วงนี้นะคะ บ้านผู้คำนวณฝนตกนะคะ เนี่ยวันนี้น้ำลงแล้วนะคะ ที่ท่วมๆนะคะ ลงแล้ว ค่อยยังชั่วนิดนึงนะคะ ได้ออกไปซื้อของได้ แต่ก็กลัวเหมือนกันว่าพายุจะมาอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านใครนะคะที่อยู่ใกล้แม่น้ำนะคะ ระวังด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ <coughs> เรามาเริ่มบวกเลขไปด้วยกันดีกว่านะคะ บวกเยอะๆ เดี๋ยวผู้คำนวณบวกผิด <coughs> 7บวก2เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ11 11บวก5เท่ากับ16แล้วก็ใส่6นะคะ เราได้เลขวิ่งบนนะคะ อันนี้เอาสีดำเนี่ยสวยกว่า ชัดๆเนาะ เราได้เลขวิ่งบนนะคะ ตัวเดียวนะคะของเรานะคะ ในงวดวันที่1ตุลาคมในงวดนี้นะคะ เลขที่ได้ไว้ก็คือ6เลขที่ออกก็คือ2 6 1เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ6บน <coughs> มาหลัก10นะคะ2บวก6เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ14 14บวก1เท่ากับ15แล้วก็ใส่5นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะก็คือ5เลขที่ออกก็คือ7 5 0แป๊บนะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะ5บน มาหลัก10นะคะ ต่อนะคะ7บวก5เท่ากับ12 12บวก5เท่ากับ17 17บวก0เท่ากับ17แล้วก็ใส่7นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะก็คือ7เลขที่ออกก็คือ4 7 0เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ7บน มาหลัก10นะคะ ต่อนะคะ4บวก7เป็น11 11บวก7เป็น18 18บวก5เป็น13แล้วก็ใส่3นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะก็คือ3เลขที่ออกก็คือ9 3 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ3บน มาหลัก10นะคะ สวยงามเลยนะคะมาหลัก10นะคะอ่ะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 64เดี๋ยวเรามาคำนวณไปด้วยกันนะคะ9บวก3เท่ากับ12 12บวก3เท่ากับ15 15บวก5เท่ากับ20เราก็ใส่0นะคะ ค่ะ เรารอผล ค่ะ เราได้เลขวิ่งบนสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่1นะคะประจำงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 64ตัวเลขที่เราได้ไว้นะคะก็คือ 0 เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ รางวัลที่ 1 ของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะ การทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติไต่ตองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้ว แล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอ แต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ ในวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 64สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ 1 เดี๋ยวเราจะมาทำสูตรที่ 2 กันต่อนะคะ เราให้ 2 สูตรนะคะ สำหรับ สูตรนี้นะคะ นี่คือสูตรที่เรานำมานะคะ จดได้เลยนะคะ เราใช้หลักร้อยบน บวกด้วย 10 บน แล้วก็บวกด้วย 10 บน และก็บวกด้วยหน่วยบนเท่ากับ x นี่คือสูตรที่ 1 นะคะ เรามาดูสูตรที่ 2 กัน สูตรนี้นะคะ จะเป็นสูตรวิ่งบนสูตรที่ 2 ที่เรานำมาฝากนะคะ เราก็จะเริ่มที่เขาออก 2 6 1 นะคะ เริ่มเลยนะคะ 2 บวก 9 เท่ากับ 11 แล้วก็ใส่ 1 นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะ ก็คือ 1 เลขที่ออกก็คือ 2 6 1 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 1 บนมาหลักหน่วยนะคะ <coughs> ต่อนะคะ 0อ้าว ประธานโทษ ประธานโทษ 0 บวก 7 เท่ากับ 0 บวก 7 เท่ากับ 7 แล้วก็ใส่ 7 นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะ ก็คือ 7 เลขที่ออกก็คือ 7 5 0 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 7 บน มาหลักร้อยนะคะ ต่อนะคะ 1บวก3เท่ากับ1บวก3เท่ากับ4แล้วก็ใส่4นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะก็คือ4เลขที่ออกก็คือ4 7 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ4บนมาหลักร้อยนะคะ ต่อนะคะ4บวก1เท่ากับ4บวก1เท่ากับ5แล้วก็ใส่5นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะก็คือ5เลขที่ออกก็คือ9 3 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ5มาหลักหน่วยบนนะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 64เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันนะคะ3บวก0เท่ากับ3บวก0เท่ากับ3แล้วก็ใส่3นะคะ เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขวิ่งบนสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่2นะคะประจำงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 64ตัวเลขที่เราได้ไว้ก็คือ3เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะรางวัลที่1ของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะการทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคลและเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 64 นี้ <coughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าผู้คำนวณนะคะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปประการใดนะคะต้องขอประทานอภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ เข้ามาชมนะคะแล้วก็ชมตอนหัวแล้วก็ตอนท้ายนะคะบอกก่อนนะคะว่า สูตรวิ่งนี้นะคะในคลิปนี้ผู้คำนวณให้ไว้2สูตรนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่2สูตรที่1เราแจงสูตรไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณของเราการให้สูตรของเรานะคะ เราให้ไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นมิได้การันตีว่าเขาจะต้องมาเสมอไปขอให้ทุกท่านนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ ค่ะเรามาดูสูตรนี้นะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่2 เดี๋ยว เลื่อนกล้องมาใกล้นิดนึงนะคะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้ร้อยหน้าร้อยหลังครั้งที่1นะคะบวกด้วย ร้อยหลังครั้งที่2เท่ากับ x นะคะผู้คำนวณพูดผิดแบบนี้มีคนคอมเมนต์เข้ามานะคะว่าผู้คำนวณพูดผิดพูดถูกนะคะต้องขอประทานอภัยทุกท่านเลยนะคะถ้าพูดผิดดูตามเส้นที่มาร์กไว้โอเคไหมคะ ชัดนะคะ สูตรง่ายมากนะคะผู้คำนวณทำสูตรง่ายๆนะคะ ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 64 นี้สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ